แม่นยังล่ะ
สร้างเลนน้ำ
โอ้ ดึบดับดึบดับมาเลยวะ
<laughs> เป็นไร
รถอยู่ได้วงเงิน
ฮะ
ได้วงเงินหกแสนหก
สร้างแรงหนีน้ำ
<laughs> แล้วกลัวน้ำอะไรกลัวทำไมน้ำ
ลงไม่พอ
พุ่น ได้ก่อกันอยู่พุ่น
ลงไม่พอ
ลมมาพอ
อ่า
ขับขับขับมาข้างในได้ป่ะรถ ขยับได้ป่ะขับขับมาข้างในก็ได้ให้ลูกค้าเบิ้ง
หาเรื่องอยู่
อ่าได้ได้ได้เห็นป่ะมันตกแป๊บสามนาที
อ่า เดี๋ยวมันก็หยุด
เออก็หยุดอีก
แล้วมันก็ตกไหม
แล้วก็เอาอีกชั่วโมงกับแป๊บก็ไปอีก <laughs> หาที่อีก
โอ้ยเสียเวลาทำมาหากินข่อย
นะตกตกไม่เกรงใจคนโสดเลยกลางคืนอ่ะคุณไม่เห็นใจคนโสดเลย
อ่า อ่า
เออ
จ้า
<laughs> นอนหนาวอยู่คนเดียว
เออ
เอา นะผู้ใดจะเดินทางมาเบิ้งรถช่วงนี้ก็ อ่า มีรถยนต์ก็ดีไปเด้อมอไซค์ก็ให้มาแต่เช้าเนี่ยเพราะว่าช่วงแรงๆบ่ายสามบ่ายสี่ไม่หาฝนมันจะตกทุกมื้อเด้อสักแก้วเด้อพายุเข้าพี่น้องก็คำนวณไว้ได้ดีแต่สำหรับผู้ใดมีรถยนต์ก็บ่เป็นหยังครับเข้ามาได้เลยแต่สำหรับลูกค้าที่ว่าบ่สะดวกในการเดินทางไอ้เสียมเป็นห่วงในการจราจรหรือว่าการเดินทางนะเดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไข้นะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะ ระหว่างทางในการว่าเบิ้งรถนะไอ้เสียมแนะนำให้อยู่บ้านเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารไปเซ็นสัญญาให้ฮอดหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านถึงเก่าโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
นะ เอาเรือดำน้ำป่ะ <laughs> เอาเรือดำน้ำป่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเซลล์ เอารองเท้าบูทป่ะ <laughs> มือนล่มตีลังกา ขาซี่ฟ้า <laughs> นะ ใส่กระโปรงป้อม <laughs> เวลากลับกลับห้องนะโอ้ นะ
ขี่โค่นเต็ม
<laughs> กี่คน
นั่นหยุดแล้วนั่น
นั่นหยุดแล้ว โอเคครับพี่น้องนะเมื่อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีสวัสดีครับ